จ้าสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาบ้านน้องใหม่จ้ะนะ มาบ้านน้องใหม่ บ้านเขาน่าอยู่น่าอยู่เพื่อน
เปิดบ้านรับยูทูบเบอร์
เปิดบ้านดูรับยูทูบ ตัวเองก็อนาคตยูทูบเบอร์ตัวตัวเองก็อนาคตยูทูบเบอร์อยู่นะพี่สาย เออน้องใหม่บอกว่าเปิดบ้านรับยูทูบเบอร์สิบอก แล้วน้องใหม่เขาก็กำลังทำอยู่เพื่อนติดตามนางหน่อย ในแฟนเพจอะนะ
อยู่แถวบ้านเราก็ไม่
นี่จากบรรยากาศนุ่นคนด้านหลังสวัสดีค่ะสิ สวัสดีจ้าเออนั่นโอ้น่ะไก่
สวัสดีจ้า
My friend here.
มานี่ เปรี้ยว
ท่านบ่มีหนาม
จอยจอยเคยกินอยู่ในการ์เด้นเซ็นเตอร์ ไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก เธอแล้วเธอเข้าทางไหน
นี่
แล้วเธอเข้าไป
มันบ่มันบ่มีอันนั้นบ่นี่เธอนี่
ยัง จ้ะ
<laughs> นี่ก็หาแต่หน่อไม้ <laughs> หาแต่หน่อไม้
ถามหาแต่หน่อไม้บ่
หาทำหาแต่หน่อไม้ค่ะ
คนมากินหน่อไม้แล้วเลยถาม
มาสิพามายามอุโมงค์
ไปอุ้ยเข้าไป ทำเองเหรอ ป้าดอาณาจักรเพื่อนๆ ทุกคนมานี่อาณาจักร
มามาดู
อาณาจักรสวนผักน้องใหม่โอ้โหนั่นฝนตกด้วย <laughs> โอ้ยนั่นนู่นน่ะ
ฝน
ฝนตกเห็นไหม พี่องุ่นนะ ป้าดใหม่เอ้ยองุ่นอันนี้พันธุ์สีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวใช่ไหมป้าดไหม
อันนี้
ทุกคน
เกรเออนั่นน่ะเออ
เออสุกแล้วไหม
จ้ากินเลยชิมเลย
อืมหวานพี่
น่าจอยตัวไหมนี่
หวานจริงๆน้องไม่กินนี่
<laughs> ชิมเบิ่งให้ ไม่เป็นไรฝนตกใส่หัว
ลูกนี่ หวาน หวานจริงๆบอกแม่แต่แม่นะจะไม่ได้โกหก
หวาน
กับ
หวานทำไมทำหน้างั้นนะลูก
บ้านบ้านตาเออ
หวานตา
พี่สาวลองชิมมันหวานจริงๆอืม
หวาน
บักพริกบ่รู้มีดีหัวเขามากินบักพริก
อืม ว่ามันสุกแล้วนะใหม่เอ้ยนี่พวงเนี้ย
เก็บกินเลย
ไปเก็บกินกันเด้อพี่ขอโทษขออภัย
เก็บเอาไปกินโลดเพราะว่า มันก็ไม่มีใครกิน
มันบักพริก
อืม ใบบัวบกก็เต็มเลยพี่สาย กล้วยก็มี อืมนะอันเนี้ยอันนี้คงจะเปรี้ยวน่าดู น้องใหม่ เธอเปรี้ยวน่าดูเลยเนี่ย อืม มันจะเป็นสีแดงนะลูกนี่
สีดำ
สีดำใช่ไหม ป้าทุกคน ดูพี่สายอะ
อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยว
ตัวอ่อน เปรี้ยวลูกอันนี้เปรี้ยวหนูต้องไปเก็บตรงที่น้าจอยเก็บอ่ะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากโอ้
แต่
แตงสามารถเก็บขายได้แล้วนะเธอ
นี่แหละสวนผักน้อย
เออ
ไม่มีเหี่ยว
ในใน
มันบ่ได้สมหมอหอยมันบ่ได้สุก
นี่ไงมะกรูดที่เธอบอกพี่ว่าเธอว่าเธอซื้อมาแล้วมันออกดอกออกลูกใช่ไหม
ต้นนู้น
เหรอ
อ้าว คือ
ดูเต็มเลยเนี่ยไปขายใหญ่เลย ไหนต้นไหนโอ้นู่นใช่ไหมเออมันลูกใหญ่แล้วนะน่ะ
อันนี้ เปรี้ยว
นี่มะกอกนั่งปลูก
อันนี้ใหม่ซื้อมาเป็นต้นมะกรูด แล้วมันตาย
ใช่ เหรอ
แล้วนี่ต้นจริงมัน <laughs> ไม่รู้
ต้นจริงมันคือ มะนาวแน่เลยไม่งั้นก็ส้ม แล้วอันนี้ก็มะกรูด
เก็บ
จ้ะ
อืม โอ้นี่กระถินไงพี่สายกระถินริมรั้ว
สองปี เห็นไม่ถ่ายอยู่
นี่ กระถินอันนี้ต้นมะกอกเขานะเพื่อนๆเอ้ย นี่นะต้นมะกอกบ้านเราอ่ะขนาดทดลองปลูกหน้าหน้าหนาวเอาเข้าบ้านใช่ไหม
ทดลอง
ไม่รู้เพิ่งเอามา
ต้องเอาเข้าบ้านขี้เหล็กที่นางนางให้จอยดูนี่ไงเพื่อนๆนี่ นี่
เบเตอร์ไหม
ขี้เหล็ก
ตรงนั้น เบเตอร์
ขี้เหล็กไอ้นี่ ขี้เหล็กเขาเรียกว่าขี้เหล็กบ้านเรา นี่ก็ก้านจองจากจอยเพาะนางให้เม็ดไปจอยเพาะไม่เคยขึ้นเลยก้านจองเนี่ย นี่นะ
ผักพายผักยัง
อืม
จอยไม่เคยปลูกไม่เคยขึ้นจ้ะ
นี่นี่ให้ดูอะไร
อันนี้ ตอ อะไรจ๊ะต้นนี้
กระถิน
สตอ
สตอ
อ๋อสตอ
ใช่สตอก็ปลูก
ต้นสตอ
พาดใหม่เธอเก่งนะเนี่ย
นี่
โอ้งาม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 
อันนี้ยังไม่เอายังไม่ได้ถ่าย
เออปลูกปลูกเอาไว้ ให้มันสำเร็จ มีทุกอย่างอันนั้นกล้วยกล้วยของที่นี่คือว่ากล้วยของบ้านเรา
กล้วยที่นี่อันนี้กล้วยบ้านเรา
กล้วยน้ำว้าบ้านเรา
จ้ะ
อันนี้กล้วยน้ำว้าบ้านเราจ้ะ
เอาหน่อกล้วยมาจากบ้าน
อันนี้ก็ตะไคร้ คือคือน้องใหม่เขาทำโทโน่แบบนี้เด้อเพื่อนๆเด้อเพราะว่ามันจะดีกว่าของจอยจ้ะ
ดีกว่ากินเฮา
มันแข็งเออมันแข็งแรงมันอยู่ได้นานอันนี้ต้นต้นต้นเขาเรียกต้นทูนเนาะ
จ้ะ
นี่ต้นทูน เนี่ยนางก็เพาะขายนะใครจะอยากจะซื้อก็ ติดต่อน้องใหม่ในเพจของน้องใหม่ อะไรแม่แม่บ้านสวนผักเนาะ
บ้านสุดท้าย
เดี๋ยวจะจะเขียนไว้ให้เพราะน้องใหม่เขาขายอยู่จ้ะ ขายใช่ไหมน้องใหม่
ขายอะไรคะ
ขายก้าต้นทูนอ่ะ
จ้าถ้าอยากได้
เออ ถ้าอยากได้น้องใหม่ขายอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่โหแมงลักอะไรนี่เขาก็ขาย
แต่ไม่ส่ง
แต่เขาไม่ส่ง มารับเอาเองเขาบอก
นี่มันมีบักแตงพร้อม
กินไหม กินไหมกินได้
นี่ใบบัวบกนะทุกคน
เนี่ย
กินได้
นู่นใบบัวบก
ขอบคุณค่ะ
ใบบัวบกไหม
เด็ดเอาเลย ค่ะ เด็ดเอาเลย
มันน่ากินจัง
เงือดแต่ว่าสตอนี่แหละจ้ะทุกคน พริกก็ออกดอก เนี่ยพริกหนุ่มนะโอ้ยสะอ่อน นะนะ
แต่ค่ะว่าฉันมัน
ดูดู
ของออร์แกน อืมมันบางที
นางจะตัดอีกแล้วเราจะตัดอะไรทุกเพื่อน
ตัดใบมันออก
อืมที่เธอมากินวันนั้นก็ตรงนี้ใช่ไหมที่เรา
จ้า
ชิมอ่ะเออ งามงามงามชอบ
พริกเกลือก็มีกินไหมล่ะ
เออแม่ไม่ไม่ชอบกินของเปรี้ยว พี่จะกินตรงนี้ก็พอตรงสุกแล้วเนี่ยพี่ไทย
แต่เธอเอาให้พี่กินเยอะบ้างอ่ะ
เอออร่อยตรงเนี้ย นู่นน่ะเจ๊เขายืนกินนะดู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  เก็บกินแบบสดๆเลยจ้ะ
อืม
เห็นไหมเนี่ย นู่นนะน้องใหม่ก็ตัดแต่งกิ่งใหญ่เลยจ้ะนู่น ด้านหลัง ผักแพรวก็งามงาม นางก็เอาให้จอยไป แล้วแล้วอันนี้มันมันบ้านเราหรือเปล่า
จ้า
เขาเรียกมันอะไร
มันม่วงอ่ะ
มันม่วงบ้านเราเนาะ
เขาเรียกว่ามันอะไร
ก็มันเทศอ่ะ ใช่ปะ
จ้า
มันเทศ มีทุกอย่างเพื่อนๆนู่นนะนางก็ปลูกทำเอาไว้ ไอเขาเรียกอะไรนะผักแพรวอะจ้ะเต็ม
ทำน้ำ
คักดกแน่นะแตงนางก็ขายได้เรื่อยๆจอยชอบตรงนี้หรอกองุ่นเนี่ยชอบชอบ เดินดูทั้งวันได้นะของเขาเนี่ยสวนเล็กๆเนี่ยจอย เจ้าของสวนก็อยู่ตรงนู้น
มันนั่งดูได้ทั้งวัน
จริงๆเนาะแต่ถ้ามันร้อนมากนะเราจะแบบไม่ไหวอะ
จ้ะมันร้อนก็วิ่งออกไปหายใจข้างนอก
สะออนสะออนแต่นางปลูกมะกอก มะกอกบ้านแล้วมะกอกป่าหรือมะกอกอะไรเนี่ย
มะกอกตำส้มตำนี่แหละจ้า
เออมะกอกป่าตามส้มตำแล้วก็นางต้นสตอเพื่อนๆสตอ กระถินให้ดูแล้วดูอีก นู่นก็สตอจ้ะเนี่ยจะให้ดูใกล้ๆสตอนี่กระถินเห็นไหมยอดกระถินอังกฤษเนี่ย ผัก ผักชะพู นี่ไงที่นางปลูกอันนี้ก็กะเพราจ้ะ ใครจะซื้อไปปลูกนี่ก็ได้เลยนะเนี่ยมันมันไม่เหมือนของไทยเนาะ ใช่ของไทยปะ
ดมดูสิฮะ
ดมดูใช่ไหม
อย่างเผ็ดเลยอ่ะ
เออของไทยจริง กะเพราแดงบ้านเราพี่
เออ
อันนี้ดูเพื่อนๆสตอ
อย่างเผ็ดเลยมาสันไหมวะ
อันนี้ก็ผัก ไอ้นี่ใบบัวบก นางปลูกทุกอย่าง พอได้อยู่ได้กิน อันนี้ก็ ขี้เหล็กจ้ะขี้เหล็กนางเอามานางให้เม็ดจอยไปจอยไปปลูกมันไม่ขึ้น คือให้พี่ไปอ่ะนะ มันไม่ขึ้น เดี๋ยวพี่จะดูนี่สักหน่อยพริกเนี่ยโอ้โหแดงเลยเนี่ยพันธุ์อะไรของเขาเนี่ย
นั่นน่ะต้นมันชื่อมันน่ะ
ไหน
อะไรนะ นั่นน่ะอยู่ใต้ต้นมะเขือน่ะ
เหรออ๋ออ่านไม่ออก
อาปาเช่เหรอ
<laughs> ประมาณนั้นแหละแล้วอันนี้มะมะเขืออะไร
พริกเหมือนกันลูก
มะเขือไทย
นะอู้มะกรูดเขาลูกเบ้อเร่อเลยลูกหนึ่งสองลูก
ไม่ใช่เอกแค่นี้ก็พริกเหมือนกันนี่นี่พริก
เห็นไหมมะกรูด
แต่ว่าตัวนี้พริกใหญ่
แต่ออกดอกแต่แต่ออกดอกเยอะมากเลยอะพี่
เหมือนกันแต่คนละสี
มะมะกรูดเขาออกดอกเยอะเยอะไม่ลูกเลย
ปีที่แล้วได้สิบเจ็ด สิบแปดลูกมันน่ะ
โอ้ ใช่ไหม โอ้พี่
ปีนี้ไม่ค่อยเป็นลูก
พี่ได้แค่สามลูกเองของพี่
ปีนี้ไม่ค่อยนั่น
บาทนี่พี่ก็ยืนเก็บเก็บกินอยู่เนี่ย
เอาบ่อตัดไปเรื่อยเนี่ยกันไกลอ่ะ
บ่เลยบ่บ่
อืม อืม
หวาน
หวานเนาะ
ดีเนาะโอ้
ตะอ่อนอ่ะ
เอาตัดไปกิน
ดีหลาย
ไม่ไม่แม่แม่เอาไปหรอกยืนกินตรงนี้ก่อน อืม
เม็ดมันกินได้เคี้ยวได้เลยนะเขาบอกว่า
อืม
เม็ดมันมีประโยชน์นะ
ใช่ไหม
ไม่ได้เอา
มันแบบอร่อยเนาะ ถ้าไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยนะใหม่
อืม
อืม แต่ถ้ามันตอนมันร้อนมันร้อนจริงๆเนาะเนื้อพริกเพื่อนๆผักแพรว
ดูใบมันเนี่ย
ไหน
ไม่รู้ใครจะซื้อ
คนต้องต้องมีแหละนี่จอยสะอิงสะออนของเขาเนี่ยโทษที
ข้างหน้าว่าอยู่ในนี้เนี่ย
นี่ นี่นี่นี่
กระหล่ำจ้ะ
มะกรูด นี่ลูกเขาเบลอละ
ไม่ยากอะไรตั้งหยา
ข้างนอกมันสิเบิ่งยากเนาะ
นี่นะ งามคักงามแน่ทุกคน ดู
หญ้ามันขึ้นเร็วไหม
แม่น
เนาะ
บ่หวั่นบ่หวั่นแน่
คุณอะ
โอ้เห็นแล้วสะอิงสะออน ไปไปออกไปจ้ะนางจะได้ปิด นี่ลูกคล้ายลูกหม่อนเลยแต่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวมาก บ่น บ่น โอ้ฟักทองนางก็มี โคโรบี้นางก็มีเน่าอยู่นี่ ลูกดูลูกพลัมนางเพื่อนๆ ลูกพลัมที่น้องใหม่ปลูกดูดิ โอ้ ดูดิ ใกล้จะสุกละแล้วนางก็ได้เก็บเนี่ย นี่ ปีนี้ไม่ดกปีหน้าคงจะดก ดู นี่ ลูกสวย
เธอปลูกหรือว่ามัน
น้องเมลี่ไปยืนใต้ต้นทานตะวัน
มันมันโลนเองบ่หรือเธอปลูก
ปีที่แล้วไม่ปลูกฟังนั่นแต่ที่นี่
เออ
ปีนี้เห็นเบียร์มันขึ้นไปกันเลยง่ายมันจ้า
ผักสลัด
ง่ายเบียร์
นี่น้องแมรี่มาหานะจอยนะจอยเรามาดูปุ้มกิ่งดู
บักใหญ่เลยวะ
แย่ลูก ดูดิ
พันเดียวก็
มีจอยสีหยัง
เป็นสีเทาๆเป็นจังไดล่ะ
สีเขียวเทาพี่
อันนี้สี พินคาวเหรอที่เลือกมันอ่ะ
มาน้องมา
เอออันเดียวกันเนาะจอย
ใช่พินขาวใช่
ข้าวเออ
ใช่
อืมหมุนมากเลยเด้อเอามาอีกเลย
นู่นนู่นนู่นอู้ใช่ใช่ใช่พันธุ์เดียวกันเลยพินขาว อู้แต่ว่านางมีลูกดกของจอยนะ ป๊าด พี่น้อง นู่นน่ะนู่นน่ะลานตามจอยเห็นไหม
น้องหาทางเข้าไม่เจอน่ะมุดมามุดมา
ใหญ่คือกันแต่ว่าต้องหาไม้ค้ำ มันบ่แข็งแรงนะมันมันล่ม
มันใหญ่กว่าขวด
วิวดีดีน้องมาดูระวังตำแยนะลูกนะ
เป็นหัวมันเรา
เออ
ระวังตำแย
แย่มันก็จะมาถอนแม่นบ่ให้เราถูกเอาหัวหมด
จ้า อันนี้หอมหัวใหญ่
ครับอาโพ เยอะเยอะเยอะแยะอยู่
จากนั้นน้องใหม่ก็พาไปดูไก่จ้ะไก่ที่เลี้ยง เลี้ยงเอาเอาไข่ไว้ขายอะจ้ะนะ เนี่ยจ้ะกำลังวางไข่เลไข่เลยจ้ะนะนี่แม่แม่ไก่สองตัวเราต้อง ค่อยๆพูดจ้ะ นี่ไข่ น้องเขาก็เก็บขายทุกวันจ้ะนะจะมีลูกค้ามาซื้อถึงที่บ้านนะจ้ะ แล้วก็มีไก่หลายตัวมาก เป็นธรรมชาติมากเลยบ้านน้องใหม่เขาเป็นฟาร์มจะเป็นฟาร์มใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยจอยเห็นแล้วจอยสะอิ้งสะออน ตื่นมาก็มองเห็นวิวธรรมชาติจ้ะ น้องเมลีก็อยากได้ไก่ไปเลี้ยงพี่สายก็ยังคิดอยู่จ้ะว่าอาจจะเลี้ยงไก่ เพราะก็ได้ประโยชน์เยอะเพื่อนๆได้ได้กินไข่ด้วยอะไรประมาณนี้ได้ ได้ขายด้วยอย่างเงี้ยสำหรับน้องใหม่นะแต่สำหรับพี่สายเขาไม่เลี้ยงขายจ้ะเขาก็จะเลี้ยงไว้กินไข่อะจ้ะ ดูธรรมชาติงามงาม
สวยสวยเลยทุกคน
เออมันสวยดี
แข็งด้วยดอกมันเนี่ยไม่เก็บเม็ดไว้พี่หน่อยเด้อ
อันนี้เม็ดเหรอ
นี่ไง นี่เม็ดมัน
ไม่รู้นะแต่มันขึ้นทุกปีอ่ะ
เหรอ
ต้นเนี้ย
เออมันจะต้องมีเม็ดนะพี่นะต้นโพ
ต้นผู้
<laughs> มันเหมือนนะเพื่อนๆเหมือนใบโพนะต้นนะ
โพสามสี
เออโพสามสี
เพิ่นว่าลองเอาหินมาเพาะใหม่
งาม โอ้ยสวย สวยมากน่ะ รู้ดอกอันแนวนี้ไหม เขาเรียกอะไรนะ
ว่าดอกแห้งไปเนี่ย อืม
ไฮเอนเยีย สวยมากเลยไฮเอนเยียเนี่ย
สวนบ้าน
เยอะไก่อะเดี๋ยวมันก็ตามมาแล้วใหม่ว่ามันเดินรอบบ้านเลย
เรียกมันมากุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เออกุ๊ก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 วิ่งเข้ามาแล้ว
วิวสวยจ้ะ ตื่นมาแล้วเจอวิวอย่างเงี้ยสดสดชื่นหายเหนื่อย รอยไก่มาเขี่ยแน่เลยเนี่ย
กุหลาบหอมหอม
ใช่ไหมพันธุ์อะไร อืมนั่นนะวิวเพื่อนๆต้นกล้วยนางก็เอามาปลูกข้างๆบ้านจ้ะ เอาแบบสไตล์ไทยๆเราเลยเนาะ
มันก็สิบ่ตายบ่ใหม่เนี่ยใหม่
โอ้
ปลูกปีที่แล้วด้วยน่ะ
นี่ก็สวย สีเหลืองจ้ะหอมมาก หอมจริงๆ
สวนหญ้างามๆน่ะเอารถแทรกเตอร์มา มาดันมางับอันนี้ขึ้น วันนี้ตรงนี้มันก็ฟรีมันก็หญ้าหายไปเบิด ขี่หลอกเขาไปที่พุ่นน่ะโอ
เออ้
ยจะเฮ็ดอีหยังมาไปยัง
<laughs> บ่นละ บ่นพ่อใหญ่ละ
แล้วก็เหยียบกุหลาบตายไง
อือนี่กุหลาบเขานี่ นะ หอมไม่หอมกลิ่นนี้
ไม่หอม
แต่แต่อันนี้สวยนะสีนี้สวยนี่สีส้มเนี่ยสวยมากเลย ดู นะหอมไหมอันนี้
นิดนิด
ไหนไหนพี่ดมรักเล่
พี่ติดไว้อยู่พี่ซื้อมาปลูกคือกัน
งามงาม นี่อันนี้ รักเล่ โรมันเลยจ้ะทุกคน เราชอบชอบรูปปั้นอย่างเงี้ย ชอบนะ พี่ชอบบ้านสไตล์ที่มีรูปปั้น นู่นด้วยนู่นน่ะ
มาซื้อมาใหม่หรือใช่มาตะบัน
มันเก่าแก่นะเนี่ย เหมือนกับเหมือนกับมีชีวิตเลยเนี่ย
สิงโตก็บ่ยอมขายแพงของเป็น
งามมากเลยจ้ะบ้านน้องใหม่สไตล์อย่างเงี้ยนู้นมีรูปปั้นผู้หญิง รูปปั้นสิงโตสมัยเก่าแก่ไห ไหก็มีนะมาจากบ้านน้องใหม่แล้วเพื่อนๆนะก็จะไป ไปเออโรงเรียนที่ว่าสอนคาราเต้น้องเมลี
ทำคาราเต้
เออคาราเต้ทำไงลูกว้าเอองั้นน่ะ ไปนี่อยู่ข้างๆบ้านจอยนี่แหละจากคาราเต้พี่โจพี่สายปิดประตูให้หน่อย
ยังมาเสยเลย
เออเดินมาช่วยเลย โจรเข้าบ้านอีก อืม เออปิดหน่อยน่านเจปิดละใช้เลยปะน้องเมลี คาราเต้ก็ตรง ตรงที่แบบ ตรงที่ที่จอยทำงานเลยจ้ะที่จอยทำงานเลย น้องเมลีจะไปแล้ว น้องเมลีต้องพาเข้าไปนะลูก อืม
ไปอยู่ที่
ใช่ ไปลูก
พ่อใหม่อยู่บ่นี่
ไม่ไม่ใช่พ่อหนูหรอก
ไม่ใช่พ่อไหม
ไปไปโรงเรียนคาราเต้ กังฟูไฟติ้งคู่ค่ะทางนี้สิลูกขา
ไปย่างบ่ย่างรักไงเอาเลย
เพอร์ดี้
กับพ่อเขาล่ะ
เออเพอร์ดี้เพอร์ดี้อยู่ที่ทำงานไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวอาละวาดเราอีก เออเดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีก เพอร์ดี้ นี่ไง ไปจ้ะแม่แม่ก็จะไปดองหอมนี่
เออนี่
อือหือ
ไปคั้นส้มไปดองอะไร เพราะมันมีกระหล่ำ
โอ้อันนี้นี่นี่แกงเนาะ
อืม
ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะ
ทำหมกแกงเบื่อแล้ว
ใช่ไหมหมกคือ
หมกหยังสักอย่างอะนะ
เอาไปให้กินนึงเด้อต้องหมก
ไม่กล้าให้เธอกินหรอกเพราะว่าเธอทำกับข้าวเก่งเดี๋ยวจะเอาบ่แซ่บพี่ได้
ไม่เคยติ
สไตล์พี่
ไม่เคยติพี่ พี่ อันเนี้ยนะทำเป็นหมกเนาะ
ผักเพลวก็ยังใส่ได้เลยถ้าหมก
ใช่ไหมส่งพี่สายวันนี้ก็ไปบ้านน้องใหม่มาเนาะ
เออเดี๋ยวไปเรียนรู้ว่าในข้างไปมันไอ้ไม่ตกใจ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำไหลมา
อันนี้อันนี้ไว้ข้างต้องไว้กับน้องเมลีน้องเมลีถือ
มันถึงไม่ล้มไง
ใช่ใช่
ฮะ ไม่เคยถือแล้วขับรถได้ไหมคะ
Yes.
อ่า
How could I
นี่ละหอบ
You alright? บ๊ายบาย เจอกันมาสุก โอเค bye ไม่เหม็น โอ้โห เหม็นไงล่ะลูก โอ้โห บ้านเมืองไทยหายาก เธอรู้ของรู้สึกรู้จักของแพงไหมล่ะลูกเออน้องน้องมีถือคือคือลูก โอ้โหคือมากเลย
Go there.
เออ ไปไป bye bye แล้วจอยัง bye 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 bye
ให้มันล้มนะลูก
ไม่ลืมอะไรนะ
ไม่ลืมเขาก็ไปให้วันศุกร์ก็ลืม
<laughs> โอเค bye bye
แม่กับแม่ไป
ไปละพี่สายก็กลับแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าจ้ะนะหกโมงครึ่ง โดยประมาณ ไปจ้าบ๊ายบาย พี่สายก็กลับแล้วทุกคนนะ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอันดิ
Ta-ta.